ทรงผมใหม่เนี่ย เสียหมดเลย แต่ถ้าใครคิดว่า ถ้าทรงผมหน้าม้า มาเที่ยวทะเลเนี่ยนะ คุณไปเปลี่ยนทรงใหม่ได้เลย เพราะว่าหน้าม้าเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับทะเลมากๆ เห็นไหม เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็จะไม่มีหน้าม้า คนชิวๆกัน ที่ทะเล มันก็จะมีสาวๆนั่งอยู่ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่อยากบอกว่าเพื่อนมา อืม ไม่ <laughs> ไม่ถ่ายตัวเองดีกว่าอาย แล้วมันจะเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ ทำไมมันไม่ มันไม่ work เดี๋ยวนะ